สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาลองของใหม่อีกแล้วนะคะ โฟร์ ยู ทู นะคะเขาออกลิปสติกคอลเลกชันใหม่นะคะ ที่ทำร่วมกับยูทูบเบอร์นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นในซองแบบนี้น่ารักน่ารักแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีชื่อยูทูบเบอร์นะคะ ชื่อสีก็คือเป็นเลขแล้วก็เป็นชื่อยูทูบเบอร์เลย เราไปสอยมาทั้งหมดเจ็ดสีจ้า มีอยู่หนึ่งสีนะคะ ที่เฟิร์นแบบว่าไม่ได้สวอชไม่ได้ลองไม่ได้ดูอะไรไปทั้งนั้น ตั้งใจไปซื้อสีนี้ยังไงก็ต้องได้สีนี้ นี่ค่ะ เบอร์เจ็ดสี Ice Party นะคะ ก็คือชอบพี่ Ice Party มากก็เลยนะ ส่วนสีอื่นๆก็คือไปสวอชแล้วก็เลือกมานะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะมาสวอชให้ดูกันนะคะ สีอ่อนๆก่อนละกัน คือจะไม่เรียงเบอร์ไม่เรียงอะไรทั้งนั้น เรียงจากความเข้มความอ่อนนะคะ นี่นะคะ เบอร์สิบแปดนะคะ นี่นะคะน้องก็จะเป็นไซส์มินิน่ารักประมาณนิ้วก้อยเรานะคะ แบบไซส์มินิมาก อุ้ยมันนูดแบบสวยอะคือมันไม่ได้นูดแบบ nude nude ไม่มีสีอะไรอย่างเงี้ย ต่อมานะคะเรามาดูกันที่เบอร์สิบเก้านะคะ คือสิบเก้าก็เป็นสีออกแบบนูดนูดเบาๆเหมือนกันนะคะ คือกะไว้ว่าแบบเบอร์เบอร์ขอบปากแล้วเอาสีเข้มๆทาข้างในอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอาจริงทาเดี๋ยวๆก็สวยอะเบอร์สิบสี่นะคะของพี่ Wonder Peach นะคะ ก็คือเป็นอีกสีที่เราแบบก็ชอบแต่ว่าที่บ้านเราก็มีแล้ว แต่ว่าก็ซื้อ โอ้ทำไม เพราะว่าพี่ Wonder Peach เนี่ยคะ ไม่ยากไม่ยาก คือตอนที่สวอชให้มาม่าเลือกให้ว่าแบบเอาสีอะไรดีมาม่าก็แบบโอ้สีนี้ก็สวยนะจอชมพูก็ไม่ได้แบบชมพูชมพูไม่ได้ส้มส้มแบบอยู่กลางๆกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยมาม่าก็เลยเออสีนี้ก็สวย ดูดีดูแบบละมุนละม่อม พอทารู้สึกว่าตัวเองเป็นนางเอกเกาหลีอะมาต่อกันที่เบอร์นี้ดีกว่าเบอร์ยี่สิบสามอันนี้ก็คือมาม่าเป็นคนเลือกมานะคะมาม่าชอบสีนี้ สีนี้ก็คือเป็นชมพูแบบน่ารักน่ารักแบบ น่ารักอ่อนๆ ต่อมานะคะ เป็นเบอร์สามละกัน เป็นโทนแดงสีเดียวที่เราซื้อมานะคะ ก็คือเบอร์สามนี่นะคะ เป็นสีแดง สีนี้ก็ดี โอเคค่ะ มาต่อกันที่เบอร์ศูนย์สองนะคะ อันนี้คือหม่ามาเลือกมาเหมือนกันนะสีนี้ สีนี้ก็สวยนะแบบกำลังดีไม่เข้มมากสรุปก็คือเก็บไว้เองหมดเลยมาม่าไม่ต้องแล้ว สีสุดท้ายที่เรารอคอยนะคะเบอร์เจ็ด Ice Party ค่ะทาแล้วเป็น พี Ice Party เลยแต่จริงๆแล้วคือเฟิร์นอะเป็นคนที่ทาลิปสีโทนนี้อยู่แล้วนะคะก็คือแบบสีส้มๆอีกๆอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นแล้วสีอื่นก็ตื่นเต้นแต่สีนี้ตื่นเต้นที่สุดนะคะ ก็จะเป็นสีส้มแบบเข้มนิดนึงเนี่ยคือใครชอบอ่อนๆอ่ะก็เอาแค่นี้ก็ได้นะแบบทาแค่นี้เราก็เอานิ้วเกลี่ยๆๆเอาได้แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองแบบเข้มๆชัดๆไปเลยแล้วกันอืมสีนี้แหละใช่เลยค่ะทุกคนที่เราชอบคือโทนสีแบบนี้แหละ love มากสวัสดีค่ะ Ice Ice Party ค่ะไม่ใช่ สีนี้คือใช่มากชอบคือตอนแรกอะเฟิร์นตั้งใจไปซื้อแค่สองสีนะทุกคนแต่ว่าพอดีว่าไปกับมาม่าแล้วมาม่าแบบสวอชดูแล้วก็เออก็สวยดีแล้วราคาก็ไม่แพงมาม่าก็เลยเออเอาด้วยเหมือนกันมาม่าก็เลยเลือกมาสามสีเฟิร์นเลือกมาสี่สีสองสีที่เฟิร์นเลือกมาเลยอะเบอร์สิบแปดทุกคนเบอร์สิบแปดกับเบอร์เจ็ดที่เราแบบจะไปซื้อกะว่าเอาสองสีเนี้ยมาทาผสมกันช่วงนี้รู้สึกชอบทาสีอ่อนมากขึ้นนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนจะแบบปักตรงแดงไว้ก่อนปักตรงส้มไว้ก่อนปักตรงชมพูไว้ก่อนไม่งั้นไม่มีแรงทำอะไรทั้งนั้นไม่มีแรงเลยไม่มีแรงกินข้าวไม่มีแรงอ่านหนังสืออะไรทั้งนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าชอบปักที่มันสีอ่อนๆละมุนละมุนดูมือ <laughs> นี่นะคะทั้งหมดเจ็ดสีที่เราสอยมานะคะในราคาเจ็ดสิบเก้าบาทคือดีนะเอาจริงๆนะคืออย่างที่บอกว่าเฟิร์นไม่ใช้ลิป matte เลยแต่ว่าตัวเนี้ยเออนุ่มจริงคือก่อนหน้านี้รุ่นแรกๆเลยป้าเฟิร์นเคยใช้ลิป matte ของเขาที่แบบเป็นจิ้มจุ่มอะนะแต่เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นไม่ชอบยังไงก็ชอบ Velvet มากกว่าลิป matte แบบใช้ไม่ได้จริงๆไม่ได้อะคือไม่ใช่แค่ของของ โฟร์ ยู ทู นะที่รู้สึกว่าไม่ชอบไม่ชอบลิป matte ทุกแบรนด์เลยแบบไม่โอเคแต่ว่าตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยคือ work มากจริงๆค่ะทุกคนต้องลองนะในราคาเจ็ดสิบเก้าบาทจริงๆ เอาจริงๆนะ พอลองแล้วแบบอยากได้ครบทุกสีเลย สีชัดด้วยแล้วก็เจ็ดสิบเก้าบาทอะทุกคน คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นไซส์มินิอะแต่กว่าเราจะใช้หมดก็นานนะ เอาจริงๆลิปสติกหนึ่งแท่งกว่าจะใช้หมดมันนานมาก พกง่ายด้วย ยังไงก็ไปลองซื้อไปลองเล่นดูกันก็ได้นะคะ แต่ว่าเห็นในรูปแล้วช่วงนี้เคาน์เตอร์คนเยอะมาก แล้วยิ่งแบบอีกเป็นบอยลดราคาอยู่ มันก็เลยแบบเยอะไปหมดเลยนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย